ไหม เป็นยังไงบ้าง นอกจากกับผู้นั้นแล้วกับตัวเองเหมือนกันค่ะ หากเราก็เป็นคนแบบนั้นน่ะ ถามตัวเองในทุกๆวันว่าเหนื่อยไหม ไหวหรือเปล่า โอเคไหม เราไม่ต้องทำมากทั้งหมดก็ได้ เราให้คนอื่นทำบ้างก็ได้ เราปฏิเสธบ้างก็ได้ อะไร ที่เราจำเป็นจะต้องปฏิเสธเพราะมันไม่ใช่ มันเกินที่จะรับไหว ไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ เคยได้ยินคำว่าทุกข์ในใจไหมคะ ทุกข์ในใจ คือการได้รับ ผลของการกระทำ หรือที่เรียกว่ากรรมเนี่ย ที่เรารู้จักในรูปแบบหนึ่ง บางทีในชีวิตสมบูรณ์แบบ ในสายตาคนอื่น การงานอาชีพ สุขภาพ ครอบครัว ฐานะหน้าตาทางสังคมมีชื่อเสียง อู้ ดูแบบดีงามไปหมด แต่เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้น มีความทุกข์ที่อยู่ในใจ บางคนเป็นความทุกข์ที่ไม่สามารถให้ใครช่วยเหลือได้ บางคนสุขก็สุขไม่สงบ สุขไม่สุด สุขแบบไม่อิสระ คนเราทุกคนค่ะ มี ทุกสิ่งทุกอย่างหรือมีเรื่องราว รวมไปถึงปัญหา และมีมุมของตนเอง ด้วยกันทั้งนั้น วันนี้ค่ะ สิ่งที่เรามองเห็น จากสังคมภายนอก ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ที่เราเห็นจากการใช้ชีวิตประจำวันหรือในโซเชียลเนาะ ไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าแต่ละคนนั้นน่ะ ประสบพบเจอ กับอะไรบ้าง บางคนดูเป็นคน เข้มแข็ง อารมณ์ดีมีอารมณ์ขัน เป็นคนที่มีโหดูแบบ energy ดีมาก เขาอาจจะมีความทุกข์อะไรบางอย่างก็ได้ แต่เพียงแค่เขาอาจจะรู้จัก จัดการ กับความรู้สึกนึกคิดของตนเอง หากเขาโชคดีนะตอนนั้นเนาะ แต่ก็มีอีก ด้วยความที่ energy อะค่ะ posture เนาะที่เห็นเป็นแบบนั้นอะ character แบบนั้น ทุกคนก็แบบอะไรอะไรก็เขาคนนั้นอะไรอะไรก็ รวมไปถึงตัวเราเนี่ยแหละ หากเป็นคนแบบนั้นอยู่อะไรอะไรก็ เรารับผิดชอบหมด อะไรอะไรก็เราจัดการหมด อะไรอะไรก็ส่งให้คนนี้แหละ เขารับมือได้ เขาเก่ง คนทุกคนค่ะ ก็ต้องการ การดูแลเอาใจใส่ เห็นอกเห็นใจด้วยกันทั้งนั้น ไม่ได้ว่ามีพร้อม หรือตอนแรกคนแบบที่โค้ชพูดเนาะ หรือว่าเป็นคนที่พลังบวกเยอะ energy ดี เขาจะไม่เหนื่อย หรือเขาไม่มีปัญหาของเขา เขามีค่ะ และจริงๆอะไรอะ ที่เราช่วยกันได้ เราก็ควรทำ อย่าไปแบ่งค่ะ โอ๊ยคนนี้แกร่ง คนนี้เก่งละ เออ คนนี้ทำแหละ เอาไปเลย อันนี้ให้นี้แหละ เออ นึกถึงแต่คนนี้แหละ อันนี้แหละ นี่แหละ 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 ให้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 ไป เหมือนที่เราเห็นอย่างข่าว เยอะมากเนาะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะโรคเครียด หรือ smiling depression ใช่ไหมคะ หลายๆอย่างมาก ก็มาจากตรงนี้แหละ ถามสักนิดเนาะ ถ้าเรารู้จักใครสักคนหนึ่งเหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง นอกจากกับผู้นั้นแล้วกับตัวเองเหมือนกันค่ะ หากเราก็เป็นคนแบบนั้นน่ะ ถามตัวเองในทุกๆวันว่าเหนื่อยไหม ไหวหรือเปล่า โอเคไหม เราไม่ต้องทำมากทั้งหมดก็ได้ เราให้คนอื่นทำบ้างก็ได้ เราปฏิเสธบ้างก็ได้ อะไร ที่เราจำเป็นจะต้องปฏิเสธเพราะมันไม่ใช่ มันเกินที่จะรับไหว ไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ แต่การที่เราเอาเปรียบตนเองบ่อยๆ หรือยอมถูกเอาเปรียบบ่อยๆ หรือ เราเคยตัว ไปเอาเปรียบหรือเผลอเอาเปรียบไปยัดเยียด ให้ใครอยู่บ่อยๆ นั่นนะคะมันผิดนะ วันนี้ดูตัวเองให้ดี เราเป็นคนที่มีความทุกข์ในใจไหม เราเป็นคนที่ไม่กล้าปฏิเสธทุกอย่างทั้งหมดไหม รับทำหมดเลย ไม่ดูใจตัวเองเลย แต่ดูแต่คนรอบข้าง มีเวลาให้คนรอบข้างจัดการทุกอย่างอันดับหนึ่งเลย แล้วตัวเองอยู่ตรงไหนเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า หรือคุณเป็นคนที่อะไรอะไรก็พึ่งพาแต่คนอื่นไหม อะไรอะไรก็ยัดเยียดแต่คนนั้นคนนั้นคนนั้นคนนู้นคนนู้นคนนู้น ให้เขาทำขอขอร้องขออยู่ไหม วันนี้เรามาช่วยกันดีกว่าค่ะ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ยัดเยียดใคร ไม่ฝืนใจใคร และต้องไม่บั่นทอนตนเอง ไม่เอาเปรียบตนเอง เคารพตนเอง เนี่ย เพียงแค่เราเคารพกันละกัน เคารพตนเอง เคารพผู้อื่น โลกนี้ก็น่าอยู่ ขึ้นเยอะเลย และจะทำอะไรอะค่ะ ทำไปในทางที่มันสร้างสรรค์ เราก็อย่าเคยตัวนะ อย่างที่บอกฉันก็เป็นคนแบบนี้แหละ ฉันก็แค่พูดเล่นแหละ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ บางทีบางคนเนี่ยเขาไปกระทบในสิ่งที่เราพูด และยิ่ง พูดไม่กี่ทีมันไม่เป็นไรหรอก แล้วบางคนเคยตัวไง พูดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันทำให้คนคนหนึ่งเสียใจบ้างก็มี ถ้าถามว่าเออทำไมโค้ชรู้ เพราะว่าคนที่เสียใจเหล่านั้นน่ะ มักจะมาบอกโค้ชไง แต่คนที่เป็นคนที่แบบโปรเทคตัวเองตลอด ปกป้องตนเองตลอด โค้ชจะเคารพตนเองและปกป้องตนเองเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบแบบผดุงความยุติธรรมเนาะ เวลาเจออะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆให้ตัวเขาอะค่ะ เป็นคนปกป้องตนเองอะจะดีที่สุด เนาะ ส่วนตัวโค้ชอะ ตั้งแต่เด็กๆละ ไปจนถึงเรามาพัฒนาจิตวิญญาณหรืออะไร เราจะไม่เก็บ คำของใครอะค่ะ หรือการวิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันไม่ได้ ปนหรือเต็มไปด้วยความเมตตาความหวังดี โค้ชก็แค่รับฟังแล้วโค้ชก็ปล่อย อ๋อ ได้ยิน <laughs> แต่ไม่รับเอาค่ะ วันนี้เราต้องอย่าลืมในทุกภาระหน้าที่ การงานความรับผิดชอบทั้งเรื่องส่วนตัวครอบครัว เนาะ หรือว่า อย่างอื่นนะคะ เราต้องดูด้วยเราไหวไหม แล้วแม้กระทั่งทุกคนนะคะที่มีภาระหน้าที่ทำอะไรก็ตาม ดูแลผู้ป่วย เป็นแม่บ้าน เป็นพ่อบ้าน เนาะ เลี้ยงเด็ก อืม ดูแลผู้สูงอายุ แล้วทำอยู่งั้นอะ ทั้งวันแทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราต้องหาเวลาเบรกให้กับตนเองค่ะ ฝากคนอื่นบ้าง สลับบ้าง ไม่งั้นเราไม่ไหวค่ะ พอทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามที่มันตึงเกินไป หรือมันหย่อนเกินไป มันมีผลกระทบ ในวันถัดๆไป แน่นอน และโค้ชเชื่อว่า คนที่มาชมคลิปนี้ จะได้รับ ประโยคใดประโยคหนึ่ง ให้ท่านฉุกคิดได้ กับทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองเนี่ยแหละที่เป็นแบบนี้ และตัวท่านเองเนี่ยแหละ ที่เคยไปยัดเยียด หรือรู้ว่าคนนี้ยอม ก็ให้ให้ให้แต่คนนี้ทำ ฝึกค่ะ ฝึกพึ่งพาตนเอง ฝึกเคารพกันและกัน ฝึกเคารพตนเอง ฝึกเป็นคนมีกาลเทศะ ฝึกเป็นคนที่เอาใจเขามาใส่ใจเรา และฝึกเป็นคนที่แก้ปัญหาด้วยตนเองก่อน